สวัสดีนะครับผมนะครับผมอาจารย์ชมเป็นเจ้าของบริษัทเนคูล่าหรือบริษัทบิวตี้เทคที่นำเข้าผลิตภัณฑ์ Aurane' และก็ผลิตภัณฑ์เลคูล่านั่นเองนะครับเป็นเจ้าของแบรนด์เลคูล่าแล้วก็ผลิตภัณฑ์ Aurane' ครับ จริงๆแล้วนะครับผมจริงๆแล้วตัวเองอ่ะเป็นช่างเสริมสวยก็ประสบความสำเร็จ ในเรื่องของการทำผม นะครับแล้วก็ เอาประสบการณ์ของตัวเองมาแบ่งปันนะครับเทคนิคนะความรู้ให้กับเพื่อนๆร่วมสายอาชีพด้วยกันนะครับก็เริ่มจากการแบ่งปันและให้ความรู้ นะครับทุกวันนี้ก็ยังแบ่งปันและให้ความรู้อยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะครับก็ แล้วก็มาผลิตภัณฑ์มา สร้างแบรนด์เป็นของตัวเองนั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับอาจารย์ก็ได้มาเปิดร้านนะครับ Lectura Studio ที่ดอนเมืองนะครับผมร้านนะครับจุดเด่นของเราก็เป็นจุดเด่นทุกเรื่องก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดัดผม นะครับเพราะว่าอาจารย์เองเป็นอาจารย์สอนดัดผมมานะครับผมแล้วก็เรื่องของการทำสีผมนะครับหรือว่าเรื่องของการตัดซอยทุกอย่างเลยนะครับในร้านนะครับ Lectura Studio ก็จริงๆแล้วนะครับตัวอาจารย์เองนะครับก็ได้ เอาประสบการณ์แบ่งปันให้กับทีมงานจริงๆแล้วที่นี่นะครับทีมงานของเราค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็ทำได้ทุกอย่างนะครับก็ขอฝากร้านไอสตูดิโอนะครับผม ที่เลคูล่าสตูดิโอดอนเมืองด้วยแล้วกันนะครับ ความประทับใจนะครับผมผลิตภัณฑ์นะครับที่ได้ใช้ก็คือว่าอาจารย์เป็นคนที่ชอบกลิ่นและเป็นอโรมาเวลาทำแล้วเวลาสระแล้วรู้สึกสดชื่นนะครับผมแล้วก็ตัวเซรั่มเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ความเปลี่ยนแปลงที่ตัวเองชอบความเปลี่ยนแปลงที่ตัวเองได้รับก็คือ ลูกค้าครับผมลูกค้าที่เคยเป็น ลูกค้าทำผมของเรามาหลายๆปีเขาเห็นว่า ถามเราว่าเราใช้อะไร นะครับเราใช้ผลิตภัณฑ์อะไร รู้สึกว่าผมของอาจารย์หรือว่าผมของอาจารย์เนี่ยรู้สึกว่ามันหนาขึ้นหรือว่ามันดำขึ้นหรือว่าอาจารย์ได้ใช้แล้วรู้สึกว่ารู้สึกดีสำหรับตัวเองแล้วกันนะครับนะ ก็อยากจะให้ทุกคนว่าอยากจะได้นะครับหรือผลิตภัณฑ์เอาไปใช้ตามร้านหรือว่าอยากจะเอาไปแนะนำให้กับลูกค้าของตัวเองก็สามารถที่จะทักมานะครับที่อาจารย์ก็ได้หรือจะติดต่อไปทางบริษัทก็ได้นะครับผมก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษานะครับว่านะครับได้ใช้แล้วรู้สึกยังไงนะครับก็ตัวเองทำไมถึงต้องเอาผลิตภัณฑ์นะครับมาไว้ที่ร้านก็เพราะว่า อยากจะนะครับใช้ดีและอยากจะบอกต่อนั่นเองเพราะว่ามันใช้ดีกับตัวเองแล้วอยากจะบอกต่อให้กับลูกค้าของเรานั่นเองครับ